ขอแต่เพียงได้เห็นหน้า
สวัสดีค่ะดิฉันเหมือนฝันสลัดทุกข์นะคะ
พอพี่กลับมาเห็นหน้า
ทีมงาน rakbankerd .com ค่ะ
สงกรานต์
วันนี้นำคุณผู้ชมนะคะ มาลงพื้นที่ที่หมู่ 5 ตำบลท่าซัก อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ โดยวันนี้เราจะมาดูวิธีการเก็บข้าวแบบโบราณนะคะ เก็บข้าวทีละรวงนั่นเองค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับคุณบำรุงสิริคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณป้าบำรุงนะคะ หรือว่าป้าคาดนะคะเป็นประธานกลุ่ม
ค่ะ
วิสาหกิจข้าวชุมชนนะคะ ที่หมู่ 5 ตำบลท่าซักค่ะ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการเก็บข้าวแบบโบราณ นั่นก็คือการเก็บข้าวกับแกะนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง คุณป้าบำรุงยินดีที่จะเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ rakbankerd .com ค่ะมาดูอุปกรณ์กัน
ยังมีแกะ
แกะนะคะ
ทำใบไม้ไผ่นะ
ตัวแกะตรงนี้จะทำด้วยไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไม้แผ่น ใช่ไหมคะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะคะจะเป็นเหล็กบางๆ แล้วก็มีความคมสูงนะคะ วิธีการเก็บข้าวกับแกะเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้าง
มีใจนิ้วส่งเนี่ย
เอานิ้วชี้กับนิ้วกลาง
ค่ะ
หนีบไว้ข้างบนนะคะ ส่วน2นิ้วนี่หนีบไว้ข้างล่าง แล้วเดี๋ยวดูกันว่าเกี่ยวข้าวทีละรวง เก็บข้าวทีละ1รวงนะคะ เป็นวิธีการยังไงมาดูกันค่ะ ปั๊บ ปั๊บโอ้ยรวดเร็วมากเลยนะคะ ดูไม่ทันเลยค่ะ <laughs> ในคอแบบว่า slow motion ช้าๆ สักหนึ่งอันว่าดึงมายังไง เกี่ยวยังไง ดึงมานะคะ แล้วก็ค่อยๆเกี่ยว ใช้มือเดียว แล้วก็มารวบไว้มือนี้นะคะ เก็บทีละรวงทีละรวงนะคะ การเก็บข้าวแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยหาได้ยากแล้ว แต่ทำไมป้าคาดยังเก็บ
ค่ะ
แบบวิธีโบราณอยู่คะ
เพราะว่ามันลมมันน้ำมาจมน้ำซึ่งกันนี้พอน้ำโจกซึ่งก็เลยมาเก็บ
ค่ะเอาข้าวล้ม ค่ะ ข้าวล้ม
มันลดน้ำมันลดนะ
พอน้ำมากแล้วข้าวจมน้ำข้าวล้มอย่างนี้ เราไม่สามารถที่จะใช้
เรือ
รถลงมาเกี่ยวได้นะคะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ก็เสียดายนะคะ ไหนๆก็ปลูกแล้ว
ค่ะ
ค่ะ วิธีนี้จะทำให้สามารถเก็บข้าวได้ทีละ 1 รวงแล้วก็เก็บได้หมดไร่เลยทีเดียว
ได้เม็ดรวง
1 ไร่ใช้เวลานานแค่ไหนคะ
ค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ ประมาณ1อาทิตย์นะคะ
คนเดียวนะ
เอาคนเดียวต่อ1 อาทิตย์ต่อ1ไร่อ๋อแต่ว่าข้าวนี่
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าว่าค่ะ
ได้หมดเลย เก็บได้หมดเลยนี่เป็นข้าวสังหยดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะพอเราได้ข้าวมาแล้ว เก็บข้าวมาแล้วนะคะ แล้วเราจะไปมัดให้มันสวยๆได้ยังไงคะ
เราจำ ค่ะ ได้มี ได้มี
ค่ะ เราใช้แกะนี่แหละเก็บเหมือนเดิม นะคะ
ห้าครั้งที่ว่ามัน
เก็บข้าวให้เป็นซังยาวๆอย่างนี้เหรอคะ ค่ะเอานี้ไปผูกรวมกันได้ไหม ผูกอันนี้เลยก็ได้ค่ะ
ไอ้นี่ก็เรียกว่าโจยมัน
สร้อยมัน
เด็กก็ว่าโจย
ค่ะ แล้วก็มัดใช้นี่รวมไปด้วยไหมคะ มาค่ะเดี๋ยวแกะให้
ไม่
ไม่ต้องนะคะ
โจย เก็บเองมันจะขาด
อ๋อ <laughs> นุ่นนะคะ เป็นข้าว มัดใหญ่นะคะ เอามัดใหญ่ไหมเอามัดเล็กให้เป็นถุงนะคะ เป็นมัดเป็นมัดนะคะ เอาเฉพาะแค่พอกำได้ว่างั้นเถอะ
มัน ต้องกับมือ
สองกำมือ แล้วก็ม้วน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 ใช้ซังข้าวนี่แหละมัด ดึงให้แน่นเพื่อไม่ให้เม็ดข้าวเอ้ยรวงข้าวหลุดใช่ไหมคะ
ต่อห้วยต่อมือกัน
ค่ะตอกหัวให้เสมอกันนะคะ ข้าวเมล็ดสวยนะคะเนี่ย หมุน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 
ก็ยังก็คุยไปไกลแบบนี้
ค่ะเนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปหาอุปกรณ์ไหนไกลนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะได้แล้วล่ะค่ะ ข้าวนะคะ ที่เราเก็บด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่าแกะเป็นการเก็บข้าวแบบโบราณนั่นเองนะคะ ก็ได้เรียบร้อยแล้ว หนักนะคะเนี่ย1 กอมหนักมากนะคะ ยังไงคุณผู้ชมนะคะ สามารถที่จะไปติดตามเรื่องราวของการเกษตรได้นะคะ ที่เว็บไซต์ rakbankerd.com ค่ะ วันนี้ขอบคุณป้าคาดมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ